กรณีที่ คุณแก้วสรร ที่เป็น อดีตคตสเนี่ย ก็เป็นกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ ก็เป็นเรื่องไม่แปลกครับ เพราะผมก็มองว่าคุณแก้วสรรก่อนหน้านั้นหลังจากหลุดจากคตสท่านก็ มีความคิดทางการเมืองเนี่ย ที่ตรงกับประชาธิปัตย์แทบจะโดยตลอด แม้แต่การขึ้นเวทีผ่าความจริงเนี่ย ในช่วงนี้ถี่ขึ้นนะครับ รวมถึง การให้แสดงความคิดเห็นเนี่ย แต่ผมก็ไม่อยากคุณแก้วสรร ออกมาให้ข่าวลักษณะข่มขู่ว่าจะมีสารพัดม็อบจอถล่มวาระ3ในเรื่องพรบนิรโทษกรรมฉบับคุณวรชัยและคณะ เพราะคนที่เป็นกรรมาธิการวิสามัญเนี่ย เขาจะมีการประชุมใน ที่ผมทราบน่าจะ15 สิงหาคม 2556 เขายังไม่มีการพิจารณาเลยยังไม่มีการเลือกตัวประธาน รองประธานเลขานุการหรือโฆษก เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแก้วสรรวันนี้นะครับ อาจจะมาในสัดส่วนของประชาธิปัตย์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกรรมาธิการวิสามัญแล้วไม่ควรออกมา ลักษณะ พูดแบบชี้นำ แล้วลักษณะออกมาข่มขู่อย่างนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ผมอยากให้คุณแก้วสรรเนี่ยทบทวนตัวเอง นะครับคนเป็นกรรมการวิสามัญเนี่ยก็ควรอาจจะมีความเห็นต่างก็ไปพูดในที่ประชุมกรรมการวิสามัญในการพิจารณากฎหมายไม่ใช่ออกมาให้ข่าว ในลักษณะ การพูดผ่านสื่อนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วการลักษณะออกมาพูดลักษณะ มีการออกมาพูดน่าจะเป็นการข่มขู่อีกว่าจะมีการ มีม็อบเมิบไม่ออกในวาระ3อีกนะครับผมมองว่านี่คือการทำลักษณะที่สอดคล้องกับสิ่งที่ คุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพพูด ซึ่งลักษณะอย่างนี้ ไม่สมควรจะเป็นกรรมาธิการวิสามัญหรอกครับ เพราะว่าท่านเองควรจะพูดไปบนเวทีผ่าความจริงหรือเวทีอื่นๆมากกว่า ผมมองว่า ท่านเองก็มี บทบาททางการเมืองมา หลายหน้าที่นะครับแต่หน้าที่นี้ท่านน่าจะไม่เหมาะสม ถ้าออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับ คือถ้ายังไม่ได้ประชุมกรรมการวิสามัญ นัดแรกเลยก็เรียกแขกซะก่อน ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง